ของเพื่อนกูเกรงใจนะเว้ยเวลากูยืมเพื่อนยืมไปกูก็แบบบอกเลยเว้ยสมมติว่ากูยืมรถมึงไปอ่ะแบบไม่บอกมึงอ่ะแล้วกูเอาแบบเหมือนขโมยอ่ะมึงรู้สึกไงวะแก้ไขปัญหาได้ละ
โหมึง เออแจ็คไอ้กูไม่ทำคลิปมึงแล้วไอ้หลัง มึงยังห่วงรถมากกว่าเพื่อนเหรอวะ
อ๋อแล้วทำไมมึงพูดอย่างงี้วะ
มึงพูดงี้วะแจ็ค
เฮ้ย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 
เนี่ยแจ็ค
เฮ้ย
แจ็ค
มึงนักเลงรถ
รถอ่ะอ๋อวันนี้พวกเราสองคนครับจะไปร้องเพลง แต่ว่าเราอะจะไปร้องเพลงเพี้ยนมาดูกันว่าเขาจะบริจาคให้เราหรือเปล่าครับ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาต้องขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บลองลองดีๆนะ
รักก็คือรักลงก็คือลงขอบคุณ
สามารถเข้าไปดูคลิปเต็มได้ที่ Pop Application ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยสนับสนุนให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับพวกเราละเมอครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้
แกล้งใคร
เรามีแผนแกล้ง
แกล้งไอโยปะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิ
อ๋ออยู่นี่ด้วย
กูมาด้วยเพื่อน
เขาว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ทุกคนหมั่นไส้ที่สุด อยากให้โดนแกล้งที่สุดนั่นก็คือโอ้นะฮะ
อืม พี่ครับขอโทษครับ
คือเราเคยแกล้งไอ้แจ็คไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่าเขาบอกเขาเป็น number one การกวนส้นตีนนะฮะ
ครับผม อันนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของแจ็คแปปโฮนะฮะ อยากจะให้ละเมอแกล้งไอ้แจ็คนะครับ กดไลค์มาเยอะนะครับผม
อ่ามึงมีแผนอะไร
เฮ้ยอย่างนี้กูมีแผนไอ้แจ็คมันเพิ่งออกรถมาใหม่
อิลูมินาติ
ดูเมติ
ดูไม่ดี
กูจำได้ที่ว่าวันนั้นมึงเอารถกูไปขายเศษเหล็กใช่ไหม
อ๋อ อันนั้นไม่เกี่ยว
วัน
เอ้ยกูไม่เกี่ยว
วัน วันเนี้ย
มึงจะแกล้งกูไหมเนี่ย คุยกับกูก่อน แกล้งแจ็คนะ
เออ ใช่แกล้งแจ็ควันนี้เราจะแกล้งไอ้แจ็คโดยการเอารถบิ๊กไบค์มันไปขายเศษเหล็กมันจะเป็นยังไง
โอเคต่อ
ถ้ารถบิ๊กไบค์มันถูกขายเศษเหล็กเนี่ยเราต้องโทรหาแฟนมันก่อนถามว่าไอ้แจ็คอะ
อยู่ไหม
อยู่เปล่า
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโมก้องเองก้องเองโมถามอะไรหน่อยดิจะเอารถมันไปไปขายอะไรเงี้ย
รถอะไร รถดูคาติอะนะ
เออใช่ใช่ไอ้แจ็คมันอยู่เปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ดูคาติอยู่บ้านโม แต่พี่แจ็คออกไปถ่ายคลิปข้างนอกแล้วไม่โดนสมรู้ร่วมคิดใช่ไหมเนี่ย
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวโมถามได้หน่อยไอ้แจ็คมันห่วงรถปะ
ห่วงนะ
มันจะมีปัญหาเอาไว้อะ
ไม่มีหรอกเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดอะ
โอเคขอบคุณมากโมจะถึงแล้วจะโทรหา
โอเคจ้า
โอเค
ห่วงรถด้วย
สรุปคือเมียมันก็รู้แผน
ตอนนี้ฝนตกด้วยนะ
ได้ feel เลย
ได้ feel กลางสายฝนเลยอะเฮ้ยส้มตันนี่หว่า
ลูกรักไอ้แจ็ค
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับเนี่ยเหรอ
ขออนุญาตมาขโมยรถค่ะ
ได้ขออนุญาตนะ แม่บอกว่าเจ้าของบ้านเต็มใจให้ขโมย
น่าจะได้หลายบาทอยู่นะ
เฮ้ยกูว่าเอาไปขี่ลงทุ่งนาดีกว่าวะนะเอ้ยมาแล้ว
เอายกหน้ายกหน้า เฮ้ยฝนตกว่ะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยขี่กลางสายฝนได้แม่งมันฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อ
เฮ้ยขอขอลองหน่อย
เอาบีบไงวะเนี่ย
เหี้ยขโมยแล้วเขาสตาร์ทไม่เป็น
สตาร์ทมือเหรอ สตาร์ทมือเหรอเฮ้ยเฮ้ยเลยครับ
แจ็ค
ขโมยแจ็คไหน
ไอ้แจ็คไม่อยู่ไม่รู้
ไม่อยู่
เอามาหนักๆมากวนตีนเอามาหนัก
หนักนะ ไปแล้วไปแล้ว ไปก่อนดีกว่า ไปชั่งกิโล โมเดี๋ยวมานะ
ๆ โอเค
โอเค โอเค ถือว่ารู้ด้วยนะ
ตัวใครตัวมันนะ
เอ้ยตอนนี้ครับเดี๋ยวเราเอารถแจ็คแปปโฮครับไปชั่งกิโลขายก่อนไป
เฮ้ยรถแรงว่ะรถแรงเว้ย <laughs> เฮ้ยรถไอ้แจ็คโคตรแรงเลยว่ะกูว่ากูมีแผนใหม่แล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บกูดับเครื่องก่อนโหเครื่องเขาร้อน ร้อนเผาเลยอะเอาเรื่องอยู่ว่ะ ไข่สุกเลยอะโหโคตรเดือดเฮ้ยกูว่าคิดแผนอยู่แล้วเว้ย แกล้งไวๆที่สอนอแม่งเลย แกล้งไวๆที่สอนอแม่งเลย
เอารถแจ็คไปไว้ที่ สนอ.
เออโมพอดีว่าจะเอาแบบรถไอ้แจ็คไปซ่อนแหละ แต่ว่าแม่งเจอตำรวจเจอตำรวจทะเบียนก็ไม่มีข้อก็ดังกระจกก็ไม่มีเรียบร้อย มันอาจจะสมเหตุสมผลไงโมอาจจะเชื่อแล้วก็ให้โมโทรหาแจ็ค ถึงวันที่มึงต้องโดนแกล้งมันอะไปแกล้งเขาเยอะนะมึงจะรถมึงไปไว้ที่สอนอตอนนี้ผมมาอยู่ที่สอนอตำรวจแล้วของจริงว่ะไม่กล้าขี่เข้ามาครับพ่อมันดังมากเดี๋ยวโดนจับจริง ๆ เอกรอนู่นเลยเอกรอนู่นเลย
โอเคตรงนี้ตรงนี้คุยกับพี่เขาแล้วตรงนี้จอดมอไซค์ได้
นี่แหละตรงนี้แหละน่าจะเป็นที่แบบโดนยึดนะ
เนี่ย
เอออยู่ตรงนี้เหมาะอยู่
ฮะมีกุญแจมันเดี๋ยวจะบอกมันว่ากุญแจเนี้ยถูกตำรวจยึดไปแล้ว ตอนนี้รถไอ้แจ็คมาอยู่ที่สอนอเรียบร้อยแล้วครับจะมาได้แม่งทุลักทะเลมึงดูดิโหน้ำเต็มหลังเลยอะ
อันนี้แฟนแจ็คก็ไม่รู้นะ
คือแฟนมันรู้รู้อย่างเดียวคือบอกว่า
เอารถมันไปชั่งกิโลขาย
ใช่ แต่ว่าแฟนมันไม่รู้แค่ว่าเราเอารถมันมาสอนอด้วยกูจะให้ตำรวจอ่ะยึดกุญแจไว้อ่ะตำรวจครับ
ครับผม
อย่าฝากกุญแจไว้ด้วยนะครับคุณตำรวจครับ
ได้ได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจครับผมเดี๋ยวคุณตำรวจรออยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
รอนี่ครับผม
ให้ไอเอกอะรออยู่ที่นี่แล้วก็ดูต้นทางไว้
เออ ได้ได้ได้
แกล้งบอกว่าเอ้ยเอกเอามาอยู่ที่สอนอมึงอยู่นี่นะ
อ่าอ่า
เองก็แกล้งหลอกมันว่าว่ามึงอะกำลังเคลียร์ตำรวจอยู่
เดี๋ยว เคลียร์ตำรวจไก่เกลี่ยให้อยู่ เพราะว่ารถอะโดนยึด แล้วไอ้แจ็คก็มา แต่จอดตรงนี้ กูว่ามันเนียนอยู่นะเว้ยกล้อง ดูดิ
นี่รถนี่มัน
อันนี้รถยึดป่ะ
นี่มันโซนรถถูกยึดหมดเลยเนี่ยนี่รถตำรวจเขาถูกยึดมา
ใช่ ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่รถเขา
เขาจอดเฉย
เฮ้ยแต่กูรู้สึกหวั่นๆไม่รู้ว่ามาเล่นกับตำรวจ
เออ มึงรีบมานะโดนยึดจริง ไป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 ดีกว่าไปดีกว่า
ไม่เข้า เฮ้ยโม
ฮะ
กล้องมีอะไรปรึกษาหน่อยแม่ครับรถรถไอ้แจ็คโดนโดนตำรวจยึดแจ็คจะไปเอาไปไว้ที่ที่ร้านของเก่าจะไปเจอตำรวจก่อน
แล้วใครอยู่กับรถตอนนี้ เอาไปแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้ให้ให้เอกมันเคลียร์ที่อยู่สอนออยู่ให้มันรอที่รถ
ตอนแรกจะเอาไปขายของเก่าโดนตำรวจยึด
ใช่ที่แรกจะแกล้ง จะแกล้งไอ้แจ็คเอารถ
อันนี้เรื่องจริงเรื่อง
เอาเรื่องจริง <laughs> อันนี้เรื่องจริง เอารถมันไปไว้ที่ของเก่าแต่ว่าตอนที่ขี่ไปอะตำรวจอยู่ตรงปากทาง แล้วนี่มันเจอเขาเลยเรียก บอกว่าเนี่ยมันโดนท่อนะกระจกไม่มีมีเล่มไปบอกว่าไม่มีอะเป็นเป็นรถเพื่อน
ไฟท้ายก็ไม่มี
โทรหาแจ็คให้หน่อยให้ไปเคลียร์ที่ตำรวจแบบเอามีเอกสารอะไรให้ตำรวจได้ดูด้วยว่า
นี่คือมันก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่า เออเอารถมันไป
เออใช่
รถมึงโดนตำรวจจับไปอะ ดูคติดูคติ
ฮัลโหลแจ็คกูกล้องเองเซ็งเลยคือเลยกูจะมาถ่ายคลิปแกล้งมึงนั่นแหละ แต่ว่าจะเอารถมึงอะเอาไปช่างเศษเหล็กอะไรเงี้ย แล้ววันเนี้ยตอนที่กูขี่ออกไปมันเจอด่าน เออ แล้ววันเนี้ยเขาก็เลยแบบว่ารถมึงอะไม่มีกระจกใช่ไหมไม่มีป้ายทะเบียนขอยึดรถไว้ก่อนไปไว้ที่สอนอ
อืม
เอาดีๆ
ไอ้เรื่องจริง
มึงอยู่ไหนอะกลับหรือยัง
จะให้มึงเอาเอกสารมาให้หน่อยอะนี่ไม่ได้แกล้งมึงเลย
อะแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
คือตอนเนี้ยกูอยู่กับโม กูอยู่ที่บ้านโม
อยู่บ้านโม
อะแล้วรถกูอะ
ก็ตอนแรกจะทำคลิปแกล้งเอารถดูคาติคันนี้ไปขายร้านของเก่าไง แล้วมันเจอตำรวจ โดนตำรวจก่อน
เอ้าไหนวะ
มึงรีบกลับมาก่อนเดี๋ยวมึงไปกับกูก็ได้
แล้วมึง เออเดี๋ยวกูไปแค่นี้แหละ
เออเออ
ใกล้กำลังกลับแล้ว รอก่อน
เออ
อืม
อันนี้คือจริงใช่ไหมเพราะถ้าไม่จริงต้องเอากล้องมาถ่ายถูกไหม
ใช่ใช่เรื่องจริงไง
ใช่
ใครโกหก
กุญแจแจ็คฮะอยู่กับผมนะ แต่กำลังคิดว่าเอาไปซ่อนไหมระหว่างที่รอไอ้แจ็คมา เดี๋ยวมันจะรู้เว้ยว่ากุญแจอยู่กับเรา มันคงยังไม่มาหรอกเนาะนี่คือจอดหน้าโรงพักนะฮะที่ตำรวจเขาอยู่นี่นะถือว่าตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเอากุญแจแจ็คแปปโฮนะฮะซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค
รถมึงตอนนี้อยู่ที่สอนอ
ที่ไหน
เออ
มึงมีเบอร์เขาปะมีเบอร์ใครบ้างตอนนี้
ไม่ คือตอนเนี้ยรถอะอยู่ที่สอนอกูให้เอกอะไปเคลียร์เขาอยู่ กูกลับมาเพื่อจะมาเอาเอกสารมึงแบบไปยืนยันอะไรเงี้ย
จะมีสิทธิ์โดนยึดไหมน่ะ
ไปดิไป ไม่โดนไม่โดนรถมีเล่มมึงโดนกลัว
เราไม่ได้ขโมยเพียงแต่ว่าโดนเรื่องแค่พวกนี้แค่เออ
เออรถกูก็ซื้อมา ซื้อมา แต่เล่มมันอยู่นู่นเลยดิเล่มมันอยู่ที่คลองเจ็ดแล้วคือมึงเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาไปนานยัง
คือมามาตั้งแต่ตอนบ่ายสองมาถ่ายแกล้งมึงเอารถมึงอะไปเข้าเซ็นเหล็ก
เหี้ยแล้วไม่บอกวะ
ก็กูจะแกล้งมึงจริงจะได้ได้ feel อะไรอย่างเงี้ยเลยเกิดอุบิเหตุกูเลยแบบต้อง
บอกก็ไม่แก่
cancel งานตรงนั้นก่อนแล้วก็เลยแบบมาบอกมึงว่ารถมึงโดนยึดไป
ก็ตอนเนี้ยคือไอ้เหี้ยเอ้ยเล่มมันก็อยู่นู่นแล้ว
เอาจริงกูก็ไม่ได้คิดว่าแม่งจะเกิดเรื่องนี้ไง
ท่อมันก็ลั่นด้วยอะไรด้วยเหี้ยแล้วขับไปขนาดกูเองยังไม่ค่อยขับเลยเออแล้วมึงเห็นกูขับปะล่ะเลย
กูโทษที เดี๋ยวกูเสียค่าปรับให้ก็ได้ ไม่รู้ว่า
ไอ้สัตว์เสียมันไม่ใช่ประเด็นอยู่แล้วไงคือแบบว่าก็แบบต้อง safe หน่อยไงเฮียบางทีเอาไปขับอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบเออไม่ได้ว่าอะไรหรอกบอกกูก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ ตำรวจว่าไงบ้างวะ
เขาบอกว่ารอเจ้าของมาแล้วก็บอกว่าผิดกฎหมายหลายอย่างเลย ไม่มีป้ายไม่มีกระจกเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าจะโดนปรับหรือว่าจะโดนยึด
เลยเหรอ
ไม่ชัวร์ว่ะเขาบอกว่ามาคุยกับเจ้าของรถก่อน
แต่กุญกุญแจก็อยู่ที่เขาใช่ไหม
เขายึดไปแล้ว ตอนแรกอ่ะเขาลากมานี่เลยกูก็ตามกับกล้องมาใช่ป่ะเขาก็ลากรถมาเนี่ยแล้วก็มาจอดตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นโซนแบบรถถูกยึดไงแล้วเขาก็บอกว่าขอยึดกุญแจไว้ก่อน แล้วก็รอเจ้าของรถมาคุยไม่ได้ไงเราไม่ใช่เจ้าของรถอ่ะ
รออีก
เดี๋ยวกูโทรหาก่อนแป๊บนึง
ไอ้แจ็คซีเรียสวะ
แล้วมึงก็ไม่ไอ้นี่ มึงก็แบบไม่บอกวะเฮียกูก็
แล้วมึงมีเอกสารอะไรให้เขาอ่ะ
ยังไม่ได้เอามาเลย ลืมอยู่คลองเจ็ดอะ
อ้าวต้องวนกลับไปคลองเจ็ดเหรอ
แล้วกูไม่อยากเอารถค้างไว้นี่ไงแล้วเขาเขาจะเอาไว้นี่เลยเหรอหรือว่าไง
ไม่
ก็ถ้าไม่มีไม่มีเอกสารอะไรมายื่นก็ต้องจอดนี่ละมั้ง ลองไปคุยกับเขาก่อนไหม
เตรียมได้มั้งคงไปนั่งไปคุยข้างในก่อนไหมอะ
ไปคุยก่อนไหม
แล้วเราไปคุยอะไรเอกสารแล้วก็ไม่มี แล้วก็ทะเบียนเราก็ไม่ได้ติดเนี่ยเวลามึงเอามาแล้วมึงแบบพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงผมขอคุยกับเพื่อนก่อนไม่คือเวลาแล้วแบบมึงเอามาเงี้ยคือมึงก็ต้องแบบบอกว่าไว้เตรียมหน่อยอะไรก็ได้เหี้ยเพราะว่าถ่ายคลิปอะมึงเข้าใจปะล่ะ
กูอันนี้กูไม่รู้ ถ้ากูเตรียมมึงมันก็ไม่ได้ภาพ อันนี้คือมันเป็นอุบิเหตุเว้ย มันเป็นอุบิเหตุที่กูมาแล้วมันเจอตำรวจ คือจริงๆกูจะเอาไปที่ร้านของเก่า อันนี้กูไม่รู้จริง อันนี้แม่ง ถ้ากูไม่โทรหามึงเรื่องเอารถ รถจะออกยังไง รถกูไง
เราออกไม่ได้เนาะเหี้ย
มันโดนจับเรื่องท่อทะเบียนเลยอะกูก็ไม่รู้ กูต้องขอโทษเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกูจ่ายค่าเสียหายให้
คือจ่ายกูไม่ซีเรียสอยู่แล้วมึงเข้าใจไหมมันไม่ต้องเสียอยู่แล้วไงคือนึกภาพปะแต่แบบมึงเข้าใจปะความรู้สึกอะคือแบบไอ้คือของเพื่อนกูเกรงใจนะเว้ยเวลากูยืมเพื่อนยืมไปกูก็แบบบอกด้วยสมมติว่ากูยืมรถมึงไปอะแบบไม่บอกมึงอะแล้วกูเอาแบบเหมือนขโมยอะมึงรู้สึกไงวะ
เออ ไม่กูก็บอกเมียมึงแล้วไง อันนี้กูไม่รู้ เรื่องเอกสารเนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยต้องขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมครับ
ใช่ต้องติดต่อพนักงานสอบสวน
อ๋อ ครับ
อ๋อก็
สอบถามพนักงานสอบสวนว่าคุณจับเขาจับข้อหาอะไรบ้างอันนี้กระจกไม่มีแล้วอุปกรณ์มันส่วนพวกมันก็ท่วนสองแผ่นป้ายไม่ติด
ครับ อย่างนี้ถึงยึดเลยไหมครับว่าไง
เขาก็ยึดไปตรวจสอบแล้วบางทีตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นของผู้ใดเขาปรับตามกฎหมายตามกฎหมายจราจรทางบกนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่เอาเอกสารมาเป็นไรไหมฮะ
อ่าเอกสารก็ต้องมาแสดงนิดนึงแสดงว่าเออรถคันนี้ก็มีเจ้าของตัวตนที่แท้จริง
โอเค
ขอบคุณ
เนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
มากครับพี่
ครับผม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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าวันนี้มึงก็ไปเอาเอกสารให้กูแค่นั้นแหละจบแค่นั้นเอง
แต่มันคลองเจ็ดเลยดิ
เฮ้ยมึงรับผิดชอบเองกูไม่รู้ มึงทำมาเองอะมึงเอามา มึงเอายังเอามาได้เลยถูกปะ
อันนี้เป็นเกิดอุบิเหตุจริงๆ
อ่ะงั้นงั้นงั้นอย่างนี้จบอย่างนี้กูเอาแก้ไขปัญหาได้ละ
โอ้โหมึง เออแจ็คไอ้กูไม่ทำคลิปมึงแล้วไอ้หลัง มึงยังห่วงรถมากกว่าเพื่อนเหรอวะ
เอาแล้วแม่งพูดอย่างนี้ไว้
กูสามารถจ่ายค่าปรับให้มึงได้นะเว้ย เดี๋ยวกูเสียให้
กูไม่ต้องการคือมึงไปเอาเอกสารให้กูแค่นั้นเองเดี๋ยวกูรออยู่นี่กูจะรอดูนั่นเอง
กูจะรู้เนี่ยเอกสารมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง มึง
ก็อยู่บ้านกูมึงก็ไปเอามาคุยดิเอาแล้วตอนมึงไปเอามึงไปเอายังไงอ่ะมึงก็ไปเคลียร์ดิ
กูก็ไปเอาจากหมูจากแฟนมึงไง
ใจเย็นใจเย็น
ที่ทำไมพูดอย่างนี้วะ
เฮ้ย
เอกมึงมึงคิดยังไงอะกูถามแค่นี้เป็นมึงมึงคิดยังไงอะมึงอาจจะเข้าข้างเพื่อนมึงแหละถูกปะล่ะ
คือ
ต้องเข้าใจแจ็คมันด้วยรถมันรถมัน
เออเข้าใจว่ารถมันเออแต่ว่าเราได้เตรียมกับแฟนมันแล้วไง เราได้เตรียมกับแฟนว่าเออเนี่ย
มันเออ มันอุบิเหตุมึงโทษ
แต่จริง
งั้นอย่างนี้เอกสารให้กูจบแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะเอาแค่เอาเอกสารมาแล้วเดี๋ยวกูเดินเรื่องกูเองเรื่องค่าปรับมึงก็ไม่ต้องออกเดี๋ยวกูออกเอง
โทษที เฮ้ยเดี๋ยวจ่ายให้
จบใจใจไป
เดี๋ยว
ๆ
แฟร์ไป
เดี๋ยวละเมอจ่ายให้เดี๋ยวมันจะผิดใจกัน
เออ
ไม่
ผิด
แจ็ค
ผิดอยู่แล้วมึงไม่มีอะไรอยู่แล้วก็คือแค่นี้จบก็คือจบแค่นั้นเองกูรอตรงนี้แหละ
เดี๋ยว สัตว์ก็สักพักใหญ่เลยอ่ะ
อะกูจะรอ ไปมึงเอาไปจะเอาแค่นั้นแหละ
ว่านานนะเว้ย
ไปเอาไอ้
มึงพูดงี้ว่าแจ็ค
เฮ้ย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 
เนี่ยแจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย
แจ็ค
เฮ้ยมึงนักเลงรถ
รถอ่ะอ๋อขอขอโทษนะอ๋อขอขอโทษนะขอโทษ
เออ ดูสถานที่เนี่ย
เออ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เออมันทะเลาะกันตรงนี้ได้ไงล่ะ
ขอโทษ
เออ
เออ หน้าโรงพักเจ้าที่
โทษขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวโดนนะ
เออ
ไม่แม่งโดนเลย
เคลียร์ปัญหาเคลียร์กันที่บ้าน
โทษนะครับโทษนะครับ
ตอนมึงเอามา มึงยังไม่บอกเลยแล้วทำไมตอนจบ
อ้าวถ้ากูบอกมึงใช่ไหมไอ้มันจะเป็นคลิปแกล้งได้ไงวะ คลิปแกล้งได้ไงวะ คลิปแกล้งได้ไงวะ
ถ้าบอกมึงก็ไม่ใช่คลิปแกล้งสิแจ็ค
มึงปั่นแล้วไอ้กล้องไอ้กูตบแม่งเลย
ไม่มี
เอามาสัตว์จะได้สายโตไอ้แม่
ไม่มี
ไม่ได้อยู่ที่กูไม่ได้อยู่ที่กู
เอา
อ้าวลองค้นดูไม่มี ใช่เหรอ
ไม่มีที่กูไม่มีดูสอบกูปะ
อ้าวกูแจ กูไม่ได้มี
เอาไม่มีเอาลองค้นดูไม่มีจริงๆตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอเค
ปั่นกูแล้วปั่นกูแล้ว
เสียไว้เปล่า
อันนี้เรื่องจริงไอ้ไม่รู้แล้ว อันนี้มันนอกนอกแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
นอกเขตแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แนวนี้ไม่ได้แล้วมันไม่ได้ก็
ไอ้เรื่อง
มันไม่ได้
เออ
มันไม่ได้คือไอ้นี่
เอาถ่ายไปกล้องดิ
เอ้ยจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่เอารถเหรอ
ไม่เอาทั้งแม่งหวยนี่แหละไอ้สัตว์ไปกลับไอ้เหี้ย
เอ้ามึงไม่ตกใจเหรอ
ไม่ตกใจหรอกกูรู้แล้วทำมาแล้ว
โอ้ไอ้เนี่ยตำรวจเขาก็มายืนยันกันเต็มเลย
เออ
เออตำรวจเขาก็มายืนยันว่าเนี่ยพรบผิดนะอะไรนะมึงไม่มึงไม่เชื่อเหรอ
เออ
โทษทีครับ
ไม่เชื่อตกลงแจมันอยู่ไหนวะ
อันนี้กูไม่พูดจริงนะ
อันนี้กูก็ไม่รู้
คุณไม่ได้คุยกับกูนะ
เฮ้ยกูให้ มึงไม่เป็นห่วงรถมึงเลยเหรอ
แจ็คมานี่ก่อนแจ็ค
กูไม่ได้ปั่นไอ้เรื่องจริง
เนี่ยมันยังถ่ายอยู่เลยแสดงว่ามันยังอยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังถ่ายอยู่เลยถ้าไม่งั้นมันคัดไปแล้วเนี่ยเนี่ยปั่นนะไม่งั้นมันคัดไปแล้วเนี่ยมุกเนี่ยไอ้
เอ้า เอ้า กูไม่รู้
ถ้าไม่งั้นมันคัดไปแล้วเนี่ยไอ้มึงจะถ่ายต่อแล้ว
มันมันก็คง สำหรับคลิปนี้ครับ เราไม่รู้ว่าแกล้งแจ็คสำเร็จหรือเปล่า แต่มันก็ทำให้วิวหน้าเหวอได้นะครับผม เอาไงอะแจ็ค
เออไว้นี่แหละไปเอากุญแจสำรองมาไป
เออไปไป
อ๋อมีกุญแจสำรองฮะ
เอากุญแจสำรองมาถ่ายต่อด้วยโอ้โหยังอยู่ในเนื้อเรื่องนะเนี่ยยังอยู่ในเนื้อเรื่องนะเนี่ย
โอเค
ไม่เอารถมึงกลับเหรอ
กุญแจรถ
เดี๋ยวไปเอาไง
ไอตอนนี้แจ็คมันกลับบ้านแล้ววะมันไม่สนใจรถเลยวะ
คือมันรู้ว่าเราแกล้งมันแน่เลย มีช่วงหนึ่งตำรวจเข้ามาจริงไอ้
ของจริง
ไอ้เหี้ย
ไม่เตรียมนะอันนั้นอันนั้นมาเอง
โอ้ยเหี้ยซ่อนกุญแจรถไว้ข้างไหน
ไอ้ยมันไม่สนใจรถจริงๆเหรอวะไปไปจอดหน้าบ้านมัน
เออ ไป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 
มันเลยกลับไง
เออ
เมื่อขับรถมาให้มันแล้วก็ขับไปจอดให้มันอีก
เอออ่ะทุกคนครับผมจบคลิปกันแบบนี้นะฮะจะแบบงงๆครับทุกคนตกลงกูมาแกล้งมันหรือว่ายังไงเนี่ยกูมาทรมานตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนมาลองรถอะ
เหี้ย
แม่งทิ้งรถไปแล้วอะ
ไปไปไป